สวัสดีครับ ผมชื่อฮอตมาก และตอนนี้เราก็ถึงวัดปทุมวนารามแล้วครับ เราจะมาไหว้พระกันที่นี่ เราจะไหว้ที่จุดนี้เป็นจุดแรกครับ แล้วก็เพื่อเป็นการ อธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเรามาถึงดินแดนแห่งกรุงเทพมหานคร วัดที่เงียบสงบ สวัสดีครับ เสร็จสิ้นวิธีไหว้พระทางจุดจุดหน้าทางเข้าแล้ว แล้วผมจะพาเข้าไปชมวัดกันนะครับ นี่จะเป็นจุดแรกครับ จุด โบสถ์ที่พระวัดปทุมวนารามเขามาทำ พิธีทำวัดกันครับ รูปร่างโบสถ์ก็จะ ขาวสวยงามตามตง่า มีเจดีย์อยู่ข้างๆ และจะเห็น ห้างใหญ่ๆก็คือห้างสยามพารากอนนะครับ ทางทางโซนด้านด้านซ้ายมือ ส่วนทางขวามือก็จะเป็นห้างเซ็นทรัลเวิลด์ ซึ่งใหญ่มากแล้วก็มีตึกอะไรก็ไม่รู้ใหญ่สูงรอบวัดเต็มไปหมด วัดนี้อยู่ใจกลางเมืองสยาม มีห้างสยามพารากอนโดยรอบ แต่วัดนี้ก็ยังเป็นวัดวัดหนึ่งที่อยู่ใจกลางเมือง แต่ก็ยังเป็นวัดที่สงบสุขวัดหนึ่ง เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมสถานที่ ที่สงบสุขมากในในเมืองกรุงในเมืองหลวง เดินเข้าลึกมาในวัดก็จะเห็นสวนป่าสาธารณทานเป็นสถานที่ที่เงียบสงบแห่งใจกลางเมือง ทางขวามือ ก็จะเป็นโกศของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต สามารถเข้าไปกราบไหว้ท่านได้ที่สถานที่แห่งนี้ เราเดินไปกันต่อ นี่คือปากทางเข้า นี่คือป่าใจกลางเมือง เดินเข้ามา นึกว่ามาในป่าจริงๆ ใช่มันคือป่าจริงๆแต่อันนี้เป็นป่าใจกลางเมือง ที่อยู่ในวัด ปทุมวัฒนาราม ไม่น่าเชื่อว่าที่นี่คือจะอยู่ในวัดใจกลางเมืองสยาม ใจกลางกรุงมีห้างเซ็นทรัลเวิลด์ตอนนี้มองไม่เห็นห้างเซ็นทรัลเวิลด์และสยามพารากอนเลย เหมือนเราอยู่ป่าจริงๆใช่ว่าที่นี่เขาออกแบบให้เป็นป่า ให้เราแบบมีสามารถมาเดินสงบสงบ ในวัดแห่งนี้ เพื่อรับชมกับธรรมชาติความสุขพื้นฐานเซโรโทนิน ก็คือธรรมชาตินั่นเอง งั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ